รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทรหนึ่งเจ็ดสามเก้าหรือพฤกษา ดอทคอม ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนากระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเจ็ด จันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นเราพบกันที่นี่ครับส่วนวันเสาร์และวันอาทิตย์พบกันทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในรายการ Money Plus เริ่มต้นบ่าย สามโมงเป็นต้นไปเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ปีหน้ายังพบกันที่นี่เวลาเดิมนะครับจันทร์ถึงศุกร์บ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นแล้วก็เช่นเดียวกันกับปีหน้าด้วยนะครับบ่าย สามโมงถึง สี่โมงเย็นทาง เอฟ เอ็ม หนึ่งศูนย์หนึ่ง ในช่วงวันเสาร์และวันอาทิตย์ในรายการวิทยุ Money Plus นะครับส่วนจะคุยกับเราในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ก็ได้ผ่านทางแอปพลิเคชัน ไลน์ ไลน์ ไอ ดี ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญเลยนะครับ ลมหนาวมาแล้วอย่างนี้ถ้าอยากไปเที่ยวต้องที่เขาใหญ่นะครับเชิญที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทที่ที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะครับช่วงนี้ก็มีแพ็กเกจสามวันสองคืนพิเศษสุดๆรวมที่พักอาหารเช้าสวนน้ำเครื่องเล่นเอาไว้ครบเลยเพียง สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับสองท่านต่อสองคืนนะครับซื้อแล้วจะใช้ทันทีก็ได้หรือซื้อแล้วเก็บไว้ใช้ได้ถึงหนึ่งปีนะครับเชิญเลยนะครับสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ท ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง สาม ศูนย์ แปด แปด ห้า ศูนย์ สี่ เก้า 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 หนึ่ง สาม หรือ ไลน์ ไอ ดี เขาใหญ่แฟนตาซีที่ที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้นนะครับและช่วงนี้ครับขอบคุณบลจ.ทาลิส ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง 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 ขอเชิญคุณผู้ฟังที่รักครับร่วมงานสัมมนาตั้งเป้าหมายปี สองพันสิบเจ็ด พุ่งพิชิตทุกเป้าหมายในชีวิตกับสองสุดยอดโค้ชด้านการเงินและนักเขียน bestseller หนังสือถอดรหัสนักปั้นเศรษฐีเงินล้านคุณประภาสตันพิบูลศักดิ์และโค้ชแนทยานาธรนะครับมากำหนดเป้าหมายและเรียนรู้เทคนิคการพิชิตเป้าหมายพบกันในวันเสาร์ที่เจ็ดมกราคมเสาร์ที่เจ็ดมกราคมปีหกสิบนะครับตั้งแต่เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาทั้งวันเต็มๆณโรงแรมปรินสตันดินแดงบัตรราคา หนึ่งพัน บาทรายได้ทั้งหมดหลังหักค่าสถานที่จะมอบให้กับมูลนิธิผ่าตัดหัวใจเด็กโรงพยาบาลราชวิถีนะครับเป็นงานที่ดีแล้วก็ได้ทำบุญร่วมกันด้วยนะครับสำรองที่นั่งด่วนนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ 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 ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สี่ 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 งานจะมีเสาร์ที่ เจ็ด มกราคมนี้นะครับ ทั้งวันที่โรงแรมพรินสตันดินแดงนะครับ สำหรับผู้ที่จองสัมมนา The Millionaire Maker และได้ชำระเงินมาแล้วนะครับ ก็สามารถเข้าร่วมฟังงานนี้ได้ฟรีด้วยเช่นเดียวกันนะครับ คุณผู้ฟังครับ ศุภาลัยร่วมจุดประกายสร้างแรงบันดาลใจให้สังคม สร้างสรรค์สวนอิ่มใจบ้านอิ่มสุข ตามหลักปรัชญาแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ โดยแนวคิดนี้นะครับ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ของครอบครัว ตามนโยบายศุภาลัยใส่ใจสร้างสรรค์สังคมไทย และเป็นการดำเนินตามแนวทางพระราชดำริ หลักปรัชญาแนวคิดเศรษฐกิจพอเพียงด้วยนะครับ จากทางศุภาลัยจำกัดมหาชนนะครับส่วนช่วงนี้ครับคุณผู้ฟังครับไปติดตามดูนะครับ อีกหนึ่งในหุ้นที่มีความน่าสนใจ เป็นกรณีศึกษาของทาง บี ที Wealth Industry จำกัดมหาชนหรือว่า BTW นะครับ ผมเชิญประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ BTW คุณโชติก รัศมีทินกรกุล ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับ คุณโชติก สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณยุทธนาครับ
ขอบคุณที่ให้เกียรติแวะมาคุยกับเราด้วยในวันนี้นะครับ
ครับยินดีครับ
มีคนเปรียบเทียบว่า บี ที Wealth Industry จำกัดมหาชนที่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์ เอ็ม เอ ไอ ชื่อย่อ BTW เนี่ยเปรียบเสมือนมีลูก สี่ คน อันนี้จริงไหมครับคุณโชติก
ครับใช่ครับ บี ที Wealth เนี่ยเป็นกิจการประเภท Holding นะครับ เรามีลูกอยู่สี่คนเนี่ยนะครับ แต่บริษัทแกนหลักของลูกเราเนี่ยคือ Best Tech Engineering นะครับ
อ่านี่เป็นลูกคนโตเลย
เป็นลูกคนโตเลยครับ คนอื่นเนี่ยว่ายังเป็นลูกอ่อนมากครับ
<laughs> อย่าง Bestech ที่เป็นบริษัทแกนหลักของทาง
นะครับ
บี ที Wealth เนี่ย ผมเข้าใจอย่างนี้ถูกต้องไหมครับว่าเป็นผู้ให้บริการแปรรูปผลิตภัณฑ์เหล็ก
ครับ
และก็โครงสร้างเหล็กในต่างประเทศ
ถูกต้อง
อันนี้ถือว่าเป็นรายใหญ่เลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับที่ผ่านมาเนี่ยธุรกิจของเราเนี่ยส่งออกโดยประมาณ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ
อืม รายได้หลักมาจากการส่งออกนะครับ เหลือในประเทศประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับเหลือในประเทศประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
เอ๊ะ แล้วลูกค้าหลักๆของเราเป็นใครอยู่ในอุตสาหกรรมไหนบ้างครับ คุณโชติครับ สำหรับลูกค้าของ Bestech เนี่ยครับ
ลูกค้าหลักๆของเราเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นลูกค้าที่เป็นเขาเรียกว่า อี พี ซี Contractor คือผู้รับเหมาก่อสร้างโครงการต่างๆนะครับที่อยู่ในต่างประเทศ
อืม
แล้วก็จะอยู่ในอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเป็นอุตสาหกรรมเหมืองแร่นะครับ
อืม
โรงไฟฟ้าแล้วก็ธุรกิจทางด้านน้ำมันกับก๊าซ
โอ้โห ป้อนสำหรับอุตสาหกรรมหนักๆทั้งนั้นเลยนะครับ คุณโชติก
ครับเป็นหลักเลยครับ
อุตสาหกรรมเหมืองแร่
หลักเลย
อุตสาหกรรมพลังงาน ไม่ว่าจะเป็นก๊าซปิโตรเลียม รวมทั้งโรงไฟฟ้าด้วยหรือเปล่าครับ
ครับโรงไฟฟ้าเนี่ยปัจจุบันเป็นลูกค้าหลักของเราเลยครับ
โรงไฟฟ้านี่ถือเป็นลูกค้าหลักเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อันนี้รู้จักลูกคนแรกนะครับ ก็คือทาง
ครับผม
Bestech and Engineering จำกัดนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทแกนของ
ครับผม
บี ที Wealth เลย ผู้ให้บริการแปรรูปผลิตภัณฑ์เหล็กและโครงสร้างเหล็กนะครับ ในต่างประเทศรายใหญ่รายหนึ่งเลยนะครับ
ครับผม ครับผมใช่ครับ
แล้วบริษัทลูกอีกสามบริษัทเนี่ยเป็นใครทำอะไรกันบ้างครับ
บริษัทที่สองเนี่ยนะครับเป็นบริษัทชื่อว่า บี ที Industry นะครับ
บี ที Industry จำกัดนะครับ
ครับครับหรือว่า บี ที ไอ ครับเรียกกันว่า บี ที ไอ
หรือ บี ที ไอ นะครับ
ครับผม
อันนี้เป็นบริษัทลูกที่สองนะครับ
ครับ
เอาไว้รองรับงานจะได้ต่อเนื่องจากทางด้านของ
ครับ
Bestech บริษัทลูกบริษัทแรกนั่นเองนะครับ
ครับผม
อ่า มาดูบริษัทลูกต่อมาครับ
บริษัทลูกอีกสองบริษัทเนี่ยนะฮะเราตั้งมาเนี่ยนะครับอันนี้อันนี้ผมจะขอกล่าวรวมเลยนะครับเอ่อก็คือ
ครับ
บี ที แอนด์ อาร์ Solar แล้วก็ Global Clean Energy เนี่ยนะครับ
ครับ
เราตั้งขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์ก็คือว่าในช่วงที่มีการส่งเสริมพลังงานทดแทนเนี่ยนะฮะ
ครับ
บริษัทสองบริษัทนี้เนี่ยตั้งมาเพื่อที่จะมาเตรียมงานในด้านพลังงานทดแทนซึ่งในบ้านเราเนี่ยในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยต้องถือว่าว่าบูมมากปัจจุบันนี้ทั้งสองบริษัทเนี่ยยังไม่มีตัวรายได้
พลังงานทดแทนนี่เป็นประเภทไหนครับ
ก็ตั้งแต่โซลาร์ฟาร์มเนี่ยนะครับแล้วก็ชีวมวลทำได้ทั้งสองอย่างนะครับ
อืม ทั้งโซลาร์ฟาร์มและชีวมวลด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
อ่า เอาละครับ นี่เป็นโครงสร้างหลักๆของ บี ที Wealth Industry จำกัดมหาชนนะครับซึ่งเป็น Holding Company นะครับ
ครับถูกต้อง
บริษัทลูกหลักๆก็เป็น สี่ บริษัทด้วยกัน โดยบริษัทแกนก็คือ
ครับผม
Bestech and Engineering จำกัดมหาชนนะครับ อันนี้เป็นแกนหลักเลย
ใช่ครับ
แล้วก็มีบริษัทลูกอีก
ครับ
สาม บริษัทก็คือ บี ที Industry หรือว่า บี ทีไอ
ครับ
นะครับ เป็นบริษัทที่สอง
ครับผม
มี บีที
ครับ
แอนด์ อาร์ เป็นบริษัทที่สาม แล้วก็มี
ครับ
Global Clean เป็นบริษัทที่สี่
Energy
นะครับ
ครับผม
นี่เป็นโครงสร้างหลักๆของ บี ที Wealth Industry จำกัดมหาชนนะครับเอาละครับ
ครับผม
ทีนี้มาดูหน่อยครับว่าผลประกอบการไตรมาส สามทับห้าเก้า สำหรับบริษัทหลักเนี่ยครับ
ในผลประกอบการที่ผ่านมาเนี่ยนะครับในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยทั้งสามไตรมาสเนี่ยนะครับ
อืม
ตัวเลขของเราเนี่ยต้องยอมรับครับว่าไม่ดีเด่นนักเมื่อเทียบกับปีที่ผ่านมาสาเหตุหลักก็คือมาจากสภาพของเศรษฐกิจนะครับ
ครับ
ตัวเลขรายได้เรารวมๆก็อยู่ที่ประมาณแตะหลักพันเนี่ยนะครับพันล้านมีผลกำไรอยู่ประมาณยี่สิบเศษๆนะครับสาเหตุก็เนื่องจากว่าธุรกิจน้ำมันกับก๊าซเนี่ยชะลอตัว
ครับ ครับ
งานโมดูลเนี่ยเป็นงานที่เป็นหัวใจของเราท่านผู้ฟังอาจจะงงนิดนึงว่าโมดูลคืออะไรโมดูลเนี่ยคือการสร้างงานเนี่ยนะฮะเป็นเหมือนโรงงานทั้งโรงหรือว่าแท่นเจาะน้ำมันทั้งแท่นนะฮะ
ครับ ครับ
โรงไฟฟ้าเกือบทั้งโรงเนี่ยนะฮะให้สำเร็จรูปบนโรงงาน
อืม นั่นคืองานโมดูล
ซึ่ง นั่นคืองานโมดูลงานพวกนี้เนี่ยจะเป็นงานที่รายได้ค่อนข้างดี
ครับ
เหตุผลเพราะว่างานพวกนี้เนี่ยมันจำเป็นต้องใช้บริษัทที่มีพื้นที่ในท่าเรือ
อืม
อันนี้เนี่ยงานในช่วงนี้ในส่วนของโมดูลชะลอตัว
ครับ งั้นผมสรุปคร่าวๆอย่างนี้ได้ไหมครับว่าผลประกอบการที่โชว์ออกมาเนี่ยมันก็สะท้อนการชะลอตัวลงของธุรกิจปิโตรเลียม
นะครับ
ในขณะเดียวกันมันก็สะท้อนความต้องการแล้วก็การเติบโตอย่างต่อเนื่องของธุรกิจไฟฟ้า พูดอย่างนี้ได้ไหมครับคุณโชติก
ครับผม พูดอย่างนี้ได้เลยครับ
ดังนั้นครับสรุป สาม ไตรมาสของปีนี้ตัวเลขออกมาเป็นยังไงบ้างครับคุณโชติครับ
ก็ตามที่ได้เรียนเมื่อกี้นะครับยอดขายออกมาเนี่ยนะหลักประมาณพันล้านเนี่ยนะครับ
ครับ
โดยที่มีผลกำไรอยู่ประมาณสักยี่สิบเศษๆนะครับ
หลายคนอาจตั้งข้อสังเกตว่ายอดขายพันล้านกำไรเพียง ยี่สิบ ล้านกว่าบาทเองแหละครับคุณโชติครับ
เป็นประเด็นหนึ่งนะครับคือ
เออ
ธุรกิจที่เป็นธุรกิจพวกทำชิ้นส่วนเนี่ยนะฮะ
อืม
โรงไฟฟ้าเนี่ยลักษณะงานเนี่ยมันเสถียรมาก
ครับ
คือมันไม่มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบแน่นอนครับกำไรมันไม่ได้หวือหวามันไม่ได้สูงแบบการทำโมดูลแต่เรามองให้ดีนะฮะว่าภาพรวมเศรษฐกิจเนี่ยเรามองยังไงในปีหน้าผมมองหลังจากการเลือกตั้งประธานาธิบดีที่ผ่านมาเนี่ยของสหรัฐเนี่ยเราเห็นชัดเจนว่าเขาประกาศแล้วว่าเขาจะเน้นการลงทุนด้านน้ำมันที่ผ่านมาสหรัฐการลงทุนด้านน้ำมันเขาเนี่ยไม่บูมเท่าที่ควรจะเป็นเนี่ย
อืม ครับ
เพราะว่าเขาบอกเลยว่าเขาติดเรื่องสิ่งแวดล้อม
อืม
นะฮะแต่ว่าประธานาธิบดีสหรัฐคนใหม่เนี่ยเขาประกาศเลยว่าเขาจะสนับสนุนทุกวิถีทาง
ครับ อืมอืม ครับ อันนี้คือโอกาสที่เราเห็นจากการที่โดนัลด์ทรัมป์เตรียมจะขึ้นเป็นประธานาธิบดีคนที่ สี่สิบห้าของสหรัฐนะครับ
อันนี้ ครับผมถูกต้องครับ
ทีนี้คุณโชติกช่วยอัปเดตให้ฟังหน่อยนะครับว่าล่าสุดทาง บี ที Wealth Industry จำกัดมหาชนเนี่ยนะครับ มีโครงการอยู่ในมือเนี่ยหลักๆทั้งในและต่างประเทศล่าสุดมีสักกี่โครงการอยู่ที่ไหนบ้างเป็นโครงการอะไรบ้างครับ
โครงการที่เรามีเนี่ยนะครับประมาณยี่สิบกว่าโครงการมีมูลค่างานเป็น backlog ประมาณเกือบแตะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทเป็นงานโรงไฟฟ้าสักส่วนใหญ่กระจายไปทั่วแล้วครับผมเรียนได้เลยว่าเกือบทุกทวีปนะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นที่อเมริกาที่แคนาดาในตะวันออกกลางนะครับในปากีสถานในเอเชียก็จะมีที่เวียดนามที่เมียนมาเนี่ยนะครับ
ครับ
แล้วก็มีงานส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นงานโรงไฟฟ้าแหละครับนั่นคือจุดหนึ่งที่เราน่าจะเป็นข้อดีเพราะว่าเราเองเราไม่ได้ไปผูกธุรกิจเราไปไว้กับกิจการใดกิจการหนึ่ง
อืมๆ ถ้าน้ำมันยังไม่ค่อยดีก็ยังไปโตได้กับธุรกิจโรงไฟฟ้า
ได้ครับ
นะครับประมาณนี้นะครับ
ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ
เห็นว่าทาง Bestech อ่ะซึ่งเป็นบริษัทแกน บริษัทลูกหลักของทาง บี ที Wealth เนี่ยเพิ่งจะไปรับงานโครงการโรงไฟฟ้าทั้งในและต่างประเทศหรือเปล่า ล่าสุดมีสักกี่โครงการมีที่ไหนบ้างครับสำหรับ Bestech บริษัทลูกบริษัทหลักเนี่ยครับ
เราไปรับงานของโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับ
ครับ
มีที่อเมริกานะครับ
อ่า
ที่บาห์เรนนะครับแล้วก็ในไทยเองก็ที่แม่เมาะแม่เมาะนี่เรารับงานอยู่เป็นจำนวนค่อนข้างมาก
ครับ ครับ
นะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ยยังมีโครงการที่เรารับมาก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับ
อืม
อย่างเช่นเป็นโรงไฟฟ้าขนาด small power producer หรือ เอส พี พี เนี่ยนะครับอีกจำนวนสิบกว่าโรงของบริษัท Gulf Electric นะครับ
ครับ เอาเป็นว่าหลักๆนะครับ ล่าสุดที่ไปรับก็เป็นโครงการโรงไฟฟ้าร่วมทั้งที่สหรัฐ แล้วก็ที่บาเรนนะครับ
ครับ ครับถูกต้องครับ
ส่วนในบ้านเราก็เป็นโรงไฟฟ้าถ่านหินที่โรงไฟฟ้าแม่เมาะที่จังหวัดลำปางนะครับ
ครับผม
คุณโชติกทางด้านของ บี ที Wealth เนี่ยมีแผนที่จะเสริมสร้างความแข็งแกร่งและความเติบโตของบริษัทเนี่ยทั้งในและต่างประเทศเนี่ยตามแผนเนี่ยจะทำยังไงบ้างครับเนี่ย
เอาเรื่องของในประเทศก่อนบริษัทเองเนี่ยหลังจากที่เราเห็นสัญญาณเศรษฐกิจตั้งแต่ปีที่แล้วเนี่ยนะครับว่า
ครับ
ธุรกิจทางด้านน้ำมันกับโภคภัณฑ์พวกเหมืองแร่เริ่มชะลอตัวเราเองเนี่ยเราปรับตัวขึ้นมานะครับเรามีเครื่องจักรที่สามารถที่จะทำงานโรงไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มอย่างที่ทุกท่านทราบว่าเมื่อประมาณไตรมาสที่สามที่ผ่านมาเนี่ยเราไปรับงานโซลาร์ฟาร์มสองแห่งซึ่งเป็นโครงการโซลาร์ของสหกรณ์ก็ปัจจุบันนี้เนี่ยงาน
อืม ครับ ครับ
ทำเสร็จไปแล้วค่อนข้างมากก็น่าจะรับรู้รายได้ทั้งหมดได้ช้าสุดก็มกราปีหน้านะครับแล้วก็เราก็ปรับตัวมาทำโรงไฟฟ้าที่เราเรียกว่า waste to power หมายถึงว่าเป็นการหมักขยะนะครับในบ่อขยะ
อืม ครับ
แล้วก็มาปั่นไฟ
อืม
เมื่อเร็วๆนี้เราก็รับงานในส่วนนี้ไป
อันนี้คือแผนในประเทศใช่ไหมครับ
แผนในประเทศคือเราเรารับมาเป็น อี พี ซี ครับเราขยายตัวมาเป็น
ครับ
อี พี ซี มาเน้นที่โรงไฟฟ้าพลังงานทดแทน
ครับ
แล้วก็ในต่างประเทศเองเนี่ย
อืมอืม
เราติดตามโครงการที่เป็นลักษณะโมดูลอยู่ซึ่งเรามองเห็นสัญญาณฟื้นตัวนะครับค่อนข้างชัดเจนเราคงเห็นได้เนี่ย
อืม ครับ
ประมาณหลังกลางปีหน้าเนี่ยเราจะเห็นได้ค่อนข้างชัดว่า
อืม
เอองานพวกนี้มันจะกลับเข้ามา
ครับ เอาละครับ คุณโชติกคงต้องสรุปให้ผมแล้วนะครับว่าสำหรับจุดเด่น จุดแข็ง และจุดแตกต่างสำคัญของทาง บี ที Wealth Industry จำกัดมหาชนอยู่ตรงไหนบ้าง ผมขอไม่เกิน สาม ข้อครับ
ข้อแรกเนี่ยนะครับจะเห็นได้ชัดเจนว่าบริษัทเองเนี่ยมีการปรับตัวได้เร็วมากจะสังเกตว่าพองานภาคใดภาคหนึ่งอย่างเช่นโมดูลลดลงเนี่ยนะครับเราสามารถปรับตัวบุคลากรสามารถที่จะนำมาใช้ไปทำงานก่อสร้าง อี พี ซี นะครับ
อืม
ในโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนในโรงไฟฟ้าโซลาร์ฟาร์มพวกนี้นะครับ
ครับ
เห็นได้ชัดเจนว่าเราปรับตัวได้เร็วมากในส่วนหนึ่งเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าบริษัทเองเนี่ยยังมีเครื่องจักรเนี่ยนะครับซึ่งสามารถทำงานเนี่ยนะครับอื่นๆได้ในอนาคตอย่างเช่นอุตสาหกรรมหนักอีกหลายตัวที่กำลังจะเข้ามาโครงการส่วนนี้เนี่ยเราก็น่าจะเข้าไปมีส่วนร่วมทำให้ก็จะเป็นอะไรที่มีรายได้สม่ำเสมอ
ครับ อย่างเช่น จะเน้นพวกธุรกิจอุตสาหกรรมเหมืองแร่เป็นหลักหรือเปล่าครับ หรือยังไงครับ
ถูกต้องครับบริษัทที่มีโครงการที่มาขอ บี โอ ไอ ไว้นะครับปัจจุบันนี้ที่เขาจะเริ่มเนี่ยนะ
ครับ อ่า
กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
ครับ จุดเด่นข้อที่สามครับ
คือเราเป็นบริษัทที่เมื่อเทียบกับบริษัทอื่นๆบริษัทไทยอื่นๆเนี่ยนะฮะ
อืม
ส่วนใหญ่ก็ไปเน้นงานในไทย
ครับ
นะเราเราขีดความสามารถของเราเนี่ยเรารับโครงการได้ในโครงการต่างประเทศเพียวๆเลยนะครับ
อืม
ได้เลยฮะไม่มีข้อจำกัดบุคลากรของเราเนี่ยมีความรู้ด้านภาษาค่อนข้างดี
ครับเอา
ภายในเราเองเราก็สื่อสารกันด้วยภาษาอังกฤษส่วนมาก
ครับ ดีครับ ดีครับ นี่เป็น สาม จุดเด่นสำคัญของ บี ที Wealth Industry จำกัดมหาชนนะครับ
ครับผม
อีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับ แล้วอะไรครับ อะไรคือความเสี่ยงในการทำธุรกิจของทาง บี ที Wealth Industry จำกัดมหาชน จะเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้าง เออ
อันนี้แน่นอนครับรายได้อย่างที่ผมเรียนได้ทราบว่า
ครับ
รายได้เราเนี่ยมาจากต่างประเทศในช่วงที่ผ่านมาสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ย
อืม
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาจากต่างประเทศ
ครับ
แน่นอนครับก็จะมีเรื่องของอัตราแลกเปลี่ยน
ความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยน
ความเสี่ยงด้านอัตราแลกเปลี่ยนเป็นประเด็นหนึ่งซึ่งเราเห็นนะครับเราก็
อืม
ป้องกันโดยการทุกครั้งที่เรารับงานเนี่ยนะฮะเรา
อืม
forward rate ไว้ fix อัตราแลกเปลี่ยนไว้
ครับ
อันนี้เราก็ปิดความเสี่ยงได้ส่วนหนึ่ง
นะครับ นี่เป็นความเสี่ยงแรก ความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน เพราะว่ามีรายได้ส่วนใหญ่มาจากต่างประเทศนะครับ
ครับผม ครับผม
แล้วความเสี่ยงที่สองล่ะครับ
แน่นอนครับมีเรื่องของวัตถุดิบนะฮะวัตถุดิบบางครั้งเนี่ยราคาปรับขึ้นเรากลับชอบนะฮะในส่วนหนึ่งเรามองเป็นความเสี่ยงอีกเงื่อนไขหนึ่งคือเรามองว่านั่นหมายความว่าตลาดมันโต
อืม ถ้าราคาเหล็กมันปรับเพิ่มสูงขึ้นเนี่ยเราสามารถที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยแบกรับภาระตรงนี้แทนเราได้ใช่ไหม
โดยทั่วไปเนี่ยนะครับโครงการที่เกิดขึ้นเนี่ยเราจะสั่งเหล็กทั้งหมดเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นงาน
ครับ
เพราะว่ามีความชัดเจนอยู่แล้วว่าต้องใช้รูปแบบไหนเหล็กแบบไหนนะฮะ
ครับ ครับ
ถ้าราคาปรับขึ้นในแต่ละสัญญาก็มีเงื่อนไขกันให้เจรจาได้ครับว่า
อืม
ราคาวัตถุดิบขึ้นเกิน
ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้องขอเจรจาในส่วนนี้ตามความเป็นจริง
ครับ เอาเป็นว่าความเสี่ยงที่สองก็คือความเสี่ยงทางด้านของราคาวัตถุดิบก็คือราคาเหล็กในตลาดโลกนั่นเองนะครับ
ใช่ครับ ครับผม
แล้วอีกความเสี่ยงหนึ่งความเสี่ยงในการที่จะไม่ได้รับงานหรือว่าไม่มีงานอย่างต่อเนื่องเนี่ยตอนนี้ถือว่าเป็นความเสี่ยงไหม
เราเองเรามองประเด็นนี้ไว้ก่อนหน้านี้นะครับแต่เห็นว่าเราปิดความเสี่ยงส่วนนี้ไว้ได้อย่างดีก็คือเรามารับงานในส่วนของงาน อี พี ซี ในประเทศซึ่งมีอยู่จำนวนมาก
ที่บอกเนี่ยคือโครงการพวกโรงไฟฟ้าขนาดเล็กใช่ไหม
ครับโรงไฟฟ้าขนาดเล็กเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานทดแทนทั้งหลายเนี่ยนะฮะ
อ๋ออ่าอ่าอ่า
แต่เราเองเราศึกษามาชดเชยความเสี่ยงที่ตลาดมันหดตัวแต่ที่เราเห็นเป็นความเสี่ยงที่น่าจะมีในอนาคตคือเรื่องบุคลากร
ครับ ครับ
โดยเฉพาะในระดับปวช ปวสเนี่ยนะครับ
ครับ
ยอมรับว่ายังขาดแคลนอยู่ในบ้านเรา
อืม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 
ครับเราก็ใช้วิธีฝึกพนักงานที่เป็นพนักงานที่เราเรียกว่าบลูคอล่านะฮะ
ครับ
ในระดับล่างเนี่ยยกขึ้นมาให้เป็นพนักงานที่เป็นผู้ควบคุมงานหรือ supervisor ขึ้น
อ่าเอาละครับเห็นทั้งสองด้านนะครับทั้งจุดเด่นและก็ความเสี่ยงของทาง
ครับผม
บี ที เวลธ์ Industrial จำกัดมหาชนแล้วนะครับ
ครับผม
เอาละครับท้ายสุดคุณโชติกจะฝากอะไรไปยังผู้ถือหุ้นจะฝากอะไรไปยังผู้ลงทุนเชิญครับ
เราเองเนี่ยเราเป็นบริษัทที่ถึงแม้ว่าช่วงไหนงานลงเนี่ยนะฮะเรามีการปรับตัวได้ดีมากถึงแม้ว่าผลประกอบการกำไรมันจะไม่ดีแต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ยเรายังสามารถคีปคนของเราผมเรียนให้ทราบเมื่อกี้แล้วว่าธุรกิจนี้เนี่ยนะฮะบุคลากรหรือคนเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดในธุรกิจนะครับมันเป็นธุรกิจที่เครื่องจักรมีผลแต่ยังไม่มากเท่ากับคนเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามองว่าตราบใดก็ตามที่เราหางานมาป้อนให้คนของเราทำงานได้เนี่ยเรายังสามารถรักษาคนของเราได้แน่นอนครับเมื่อถึงช่วงที่อุตสาหกรรมมันฟื้นกลับมาเราน่าจะพร้อมที่จะรับงานแล้วก็จะทำผลประกอบการได้ดีอย่างที่เราเคยทำมา
ครับ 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 เอาละครับก็ขอให้ทำได้ตามเป้าที่วางไว้กันละกันเอาใจช่วยนะครับคุณโชติก
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณยุทธนาครับ
นะครับ วันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับ
ขอบคุณมากครับคุณยุทธนาครับขอบคุณท่านผู้ฟังทุกท่านครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณโชติก รัศมีทินกรกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท บี ที เวลธ์ Industry จำกัดมหาชนหรือ BTW ให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยนะครับคุณผู้ฟังครับทางไทยเลนนาคาจัดโครงการเจ็ดสิบเส้นทางแห่งความทรงจำสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยโดยเพิ่มรถใหม่นิสสันอัลเมร่าสองร้อยคันนะครับเช่ารถโทรเลยครับที่ไทยเลนนาคา หนึ่งหกสี่เจ็ด หนึ่งหกสี่เจ็ด เที่ยวให้สนุกมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับ ส่วน Benz Star Fac ขอเชิญเข้าสัมผัสรถยนต์ Mercedes-Benz ของผู้บริหารไม่น้อยสภาพดี โดยโปรแกรม Puvens Exclusivity นะครับ มอบดอกเบี้ยอัตราพิเศษ แล้วก็รับส่วนลดสูงสุดถึง เก้าแสน บาท เชิญสัมผัสได้ที่โชว์รูมของ Benz Star Fac ดินแดงนะครับ โดยเปิดให้บริการนะครับ ครบทั้ง เจ็ด วันเลยนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ฝ่ายขายของทาง Benz Star Fac ศูนย์หกหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง หกหกเก้าเก้า ศูนย์หกหนึ่ง ห้าเก้าหนึ่ง หกหกเก้าเก้า Benz Star Fac ผู้จำหน่าย Mercedes-Benz อย่างเป็นทางการนะครับ เอาละครับ คุณผู้ฟังครับ ทั้งหมดนี้ก็คือรายการวิทยุ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน โดยผมยุทธนากระบวนแสง จันทร์ถึงศุกร์เราพบกันที่นี่นะครับ บ่ายสามโมงเป็นต้นไป อย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราด้วยนะครับ จะได้เอาไว้ฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังได้ โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นในการดาวน์โหลด ผมยุทธนากลับมาใหม่พรุ่งนี้นะครับ ส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนากระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยว ทาวน์เฮาส์ คอนโด โทร หนึ่งเจ็ดสามเก้า หรือพฤกษา ดอทคอม